Food the Fast เมนูดีนาทีเดียวกับเมนูพิซซ่าญี่ปุ่นซอสบาร์บีคิวผสมแป้งพิซซ่าญี่ปุ่นกันครับ แป้ง okonomiyaki ไข่ไก่ปลาแห้ง น้ำเปล่า คนให้เข้ากัน ใส่กะหล่ำปลีสับ หอมสับ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน มาทอดแป้งพิซซ่าญี่ปุ่นกันครับ ใส่น้ำมันลงไป ใส่แป้งพิซซ่าที่ทำเอาไว้ลงไป ใส่เบคอนลงไป จากนั้นพลิกกลับด้านเลยครับ อ่า อือหือสวยมาก นำออกจากกระทะเตรียมจัดเสิร์ฟ มาแต่งหน้าพิซซ่ากันครับ ผมจะใช้ McCormick Grill Mate วินเทจ สโมคเฮ้าส์ ซอสบาร์บีคิวหอมกลิ่นลมควัน จะใช้หมักทาหรือจิ้มก็ได้ ช่วยเพิ่มรสชาติให้กับเมนูโปรด ปาดซอสให้ทั่วแป้งพิซซ่า ตามด้วยมายองเนส แต่งหน้าด้วยไส้กรอก สับปะรด หอมแขก พริกดอง พาสลีย์ ออริกาโน แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟ และนี่คือพิซซ่าญี่ปุ่นซอสบาร์บีคิวหอมกลิ่นลมควันจาก McCormick พิซซ่ายอดฮิตจากแดนอาทิตย์อุทัย